เอาละครับผมวันนี้เราพูดถึง Binance กันนิดนึงนะครับผมซึ่งต้องบอกนะครับผมว่า อืม Binance เนี่ยแม่งมีอะไรที่ เอ่อ retweet ตอบกลับเพราะก็จริงๆที่น่าสนใจกับ B โอ้เสื้อสวยจังวะเผื่อได้เสื้อ เอ๊ะแต่มันน่าจะไอ้นี่ไปแล้วไหม นี่มันสิบหกกันยาแล้วนะ มันน่าต้องไปอยู่แล้วมันหรือเปล่า นั่นน่ะสิแต่เขาปักหมุดอยู่นะ เออช่างแม่งเถอะเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน คือ โอ้มีงอมีงองูด้วยล่ะ <laughs> คุณชอบจังมีงองูด้วยล่ะ คือ Binance นะครับผมเป็น Exchange ระดับโลกอันหนึ่งนะครับผมที่อยู่กับเรามา ระยะใหญ่ๆนะครับผมตั้งแต่นั่นแหละครับปีนั้นแหละสองพันสิบเจ็ดนะครับผมนู่นนี่นั่นนะครับผม แต่สิ่งหนึ่งที่หลายคนจะไม่ทราบนะครับผมว่าช่วงนี้เนี่ย FUD Binance ค่อนข้างแรงนะครับผมแล้วก็มีไล่เรียงประโยคนะครับผมของความชี้หายนะของ Binance มาเยอะมากนะครับผมซึ่งถามว่าเราที่อยู่ในสังคมนะเราต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับผมจริงแล้วเนี่ยอย่าง Mount Gox นะครับผม เอ็ม ที Gox นะครับผมก็เคยชี้หายไปนะครับผมแล้วก็ล่มสลายไปนะครับผม ทำให้คริปโตนั้นร่วงเละเทะนะครับผมแบบ ไร้ที่กบฝังกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมแต่ก็คริปโตก็ยังมีชีวิตอยู่เหลือรอดนะครับผมจนถึงปัจจุบันนะครับผม เอฟ ที เอ็กซ์ ล่มไปนะครับผมก็ไม่ทำให้ตลาด มูลค่าหายสับสูญไปนะฮะขนาดนั้นนะครับ แต่ Binance นะครับผมที่ถ้าร่วงนะครับผมหรือ Stablecoin นะครับผมอย่างพวก ยู เอส ดี ที ที่ร่วงหรือ ยู เอส ดี ซี ที่จะร่วงไปในอนาคตนะครับผมจะทำให้เกิดอะไรขึ้นนะครับผมสิ่งนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับผมที่ทำให้มุมมองของการใช้งาน Cryptocurrency นะผมอาจจะ เรือนหายไปพอสมควรนะครับผมใช้คำนี้ดีกว่านะแล้วก็เราก็สามารถ recheck ได้นะครับผมในส่วนของเหรียญที่มีอยู่ในทั้ง Coin Market Cap Coin Telegram เอ่อ Coin ที่ เอ่อ นั่นแหละครับผม ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตามนะครับผมที่มี list รายการเหรียญครับไว้นะครับผมในตลาดนะก็จะ ไม่มีมูลค่านะครับผมตีตกไปได้เลยนะครับผมหายไปอาจจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อาจจะเหลือในตลาดนะผมแค่ไม่กี่ตัวนะครับผมที่ยังมีชีวิตเหลือรอดนะครับผมเพราะว่ามูลค่ามูลฐานของตลาดนะครับผมถ้าเรามองดูถึงพวกกองทุนที่ถือครองจริงนะครับผม Grayscale อย่างเงี้ยนะครับผมหรือ BlackRock อย่างเงี้ยนะครับผมก็ถือตัวหลักๆไม่กี่ตัวนะฮะ มันทำให้เราเห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมากขึ้นนะครับผมว่าเฮ้ยถ้า Exchange มันล่มสลายไปจริงๆนะครับผมของระดับ Binance นะสมมุติว่าอยู่ๆ ซี ซี แม่งมีปัญหาอะไรก็ตามเกิดขึ้นนะครับผมในอนาคตเนี่ยเราอาจจะได้เห็นรูปแบบนี้เกิดขึ้นก็ได้นะครับผมสิ่งหนึ่งที่เราต้องเตรียมพร้อมไว้นะครับผมที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการถือครองเหรียญกับตัวเองนะครับผมการมีกระเป๋านะครับผมที่สามารถ save ได้นะครับผมแล้วก็ คือ save นี่คือไม่ได้หมายความว่าใช้ MetaMask แล้วมา save กับตัวคุณเองนะครับผมหมายถึงว่ากระเป๋าที่มันดึงมูลค่าเหรียญเข้ามาได้นะครับอย่างพวกเอ่อ wallet นะครับผม Ledger นะครับผมหรืออะไรก็ได้ครับและใช้ใช้จะใช้อะไรก็เรื่องของคุณนะครับผมเป็นสิทธิ์ของคุณนะครับผม สิ่งนี้เนี่ยต่อไปในอนาคตเนี่ยมันทำให้เรามองมุมมองของการใช้งานนะครับผมของ Exchange นะอาจจะจาก Centralized เป็น Decentralized ได้ในอนาคตนะครับผมก็คือจากการที่มีตัวกลางอาจจะเป็นไร้ตัวกลางได้ในอนาคตนะครับผมซึ่งมันอาจจะเป็นการประยุกต์นะปรับเปลี่ยนนะครับผมโลกไปเลยนะครับผมซึ่งนั่นก็เป็นอีกอย่างหนึ่งของโลกการเงินที่จะเกิดขึ้นนะครับ สิ่งนี้เราไม่ได้อยากจะพูดให้คุณกลัวนะครับผมแต่อยากจะพูดให้คุณนั้นเข้าใจนะครับผมว่าคุณต้องเตรียมพร้อมนะครับผมแล้วก็อย่างน้อยที่สุดนะครับผมการใช้งานระบบทุกอย่างนะครับผมถ้าคุณมองว่ามันเป็นระบบนะครับผมนั่นหมายความว่าระบบอาจจะมีเกิดปัญหาขึ้นได้นะครับผม system ทุกอย่างนะครับผมไม่มีทางที่จะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนี่คือความเป็นจริงอย่างหนึ่งของ Cyber Security นะครับผม ก็อยากให้ทุกท่านนะครับเตรียมเตรียมพร้อมป้องกันไว้นะครับผมอย่างน้อยที่สุดก็คือตัวท่านเองนะครับผมอยู่ที่อ่าอย่างที่พูดเสมอนะครับ Not your key not your coin นะครับผมแต่ผมอยากจะพูดเสริมนะครับผมว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหุ้นนะครับผมเงินสดนะครับผมธนาคารหรืออะไรก็ตามนะครับที่เป็น exchange หรือว่าเหรียญอะไรก็ตามนะคุณซื้อมันนะครับผมคุณต้องดูแลมันนะครับผมนั่นคือมันคือทรัพย์สินของคุณนะไม่ได้ซื้อไว้แล้วทิ้งไว้เลยมันไม่ได้นะครับผม ประมาณนั้นครับไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ